คุณจิรเดชครับ ชีวิตนะพาคุณมาถึงธรรมะได้ยังไงเอ่ย
ครับเอ่อกราบสวัสดีท่านอาจารย์นะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เอ่อของผม
ครับสวัสดีครับ
เอ่อสำหรับของผมเนี่ยจริงๆก็เอ่อมีความสนใจเรื่อยๆตั้งแต่เด็กนะครับแต่ว่าจุดที่หักเหชีวิตจริงๆให้จริงจังกับในทางธรรมะคือตั้งแต่ปีตอนปีห้าแปดนะครับตอนนั้น เอ่อคือตอนนั้นมีเอ่อตอนนั้นทางเอ่อพี่น้องชายผมประสบอุบัติเหตุขั้นร้ายแรงอะนะครับ ผมก็ก็รักแล้วก็แบบเป็นห่วงน้องชายมากมากที่สุดเลยนะครับตอนนั้นนะครับก็เลยก็เลยศึกษาว่าด้วยด้วยความที่เป็นห่วงอะครับเราก็พยายามทำบุญให้น้องนะครับแล้วเราก็อ่าพอเราดูมีเรื่องอ่าทานศีลภาวนา เราก็เลยมาจริงจังกับเรื่องการภาวนาเพราะเจตนาก็อยาก อันนั้นประดับด้วยโลภะเจตนาอยากจะทำให้น้องนะครับก็เลยปฏิบัติตาม ตอนนั้นที่ถูกจริตจะปฏิบัติตามแนวแนวทางของท่านหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชนะครับ ผมก็เริ่มจากการมาฟังซีดีท่านไปไหว้ท่านแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางของท่านครับ ทีนี้พอพอปฏิบัติมาเรื่อยๆนะครับจากที่ว่าเราตั้งใจทำเพื่อมอบให้คนที่เรารักนะครับอาจารย์เราเราก็ได้รับได้รับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการปฏิบัติมันก็ได้เห็นว่าจากที่ทุกอย่างมันก็ทุกสั้นลงจริงๆแล้วมันก็ได้เห็น เอ่อเห็นเห็นมันมันเห็นประโยชน์จากการปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับมันอธิบายเป็นคำพูดยากเหมือนกัน เอ่อวิธีการที่ผมปฏิบัตินะครับคือทุกวันเนี่ยผมจะปฏิบัติในรูปแบบ จะกันเวลาไว้เลยเอ่อเช้าเย็นไปทำงานตีสามตีสี่ก็มีคือยังไง
ในในรูปแบบคือทำยังไงครับในรูปแบบคือทำยังไงครับ
ครับในรูปแบบคือครับ อ่าของผมจะเริ่มจากการก็จะไหว้พระสวดมนต์นะครับอาจารย์ก็จะไหว้ไหว้พระตั้งแต่เริ่มแต่อ่านะโมตัสสะอิติปิโสแล้วก็สวดบทที่เราอยากจะสวดไปนะครับแล้วก็พอสวดเสร็จ อ่าถ้าถ้าวันนั้นมีเวลาพอก็จะนั่งสมาธิต่อผมก็ใช้วิธีอ่าดูลมหายใจแล้วก็กำหนดคำบริกรรมไปด้วย แล้วพอคำบริกรรมหมดเสร็จที่เราเรากำหนดไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าจิตมันสงบและมีเวลาอยู่ก็จะดูลมหายใจไปจนจิตมันเอ่อมันจะเริ่มเห็นกายกับเห็นเห็นรูปกับนามมันแยกกันนะครับก็ดูสภาวะก็ดูไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
จากนั้นก็แผ่เมตตาครับเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงจากที่เราพยายามเจาะจงให้น้อง อ่ามันเริ่มแผ่กว้างจนถึงทุกวันนี้เราจะรู้สึกเราแผ่ให้กับทุกคนที่โมทนาบุญได้และสัตว์ทั้งหลายประมาณนี้ครับมันจะวางใจแบบนั้นเลยครับ
ครับคำถามคืนนี้มีว่าอย่างไรครับ
ครับ คำคำถามคืออย่างนี้ครับอาจารย์คือเอ่อ ต้องบอกว่าปัญหาที่ผมผมติดมาแล้วมาหลายปีแล้วเหมือนกันคือว่าเอ่อจิตจิตมันจะเป็นจริงๆเป็นปัญหาปัญหาคลาสสิกที่ที่อาจารย์เคยสอนแล้วนะครับเป็นเรื่องของการมีคำพูดที่ไม่ดีหรือเสียงพากย์ที่ไม่ดีมันมันผุดแทรกเข้ามาครับเช่นเวลาเราไหว้พระอาจจะมีภาพที่ไม่ดีหรือเสียงไม่ดีแทรกเข้ามาซึ่งผมเนี่ยก็จะรับมือด้วยอ่าถ้าตอนนั้นสติเรามีกำลังพอผมก็มองเป็นลักษณะว่ามันเป็นอนิจจังหรือมันเป็นอนัตตาเราบังคับไม่ได้ก็ดูมันเกิดดับไปเลยชนมันตรงๆแต่ถ้าบางครั้งเนี่ยกำลังมันไม่พอเนี่ยผมก็จะ ใช้คำสอนที่อาจารย์สอนนะครับว่า อย่างล่าสุดที่ผมฟังอาจารย์ก็มันมีปืนใหญ่โลกกดลงมันถึงเวลามันก็ยิงของมันเอง เราก็ดูมันเกิดเองมันดับไปเองแต่ว่าเรื่องนี้มันกวนใจเรามาเรื่อยๆเลยครับแล้วแล้ว จนผมรู้สึกว่าบางบางครั้งเนี่ยเราก็กลัวว่าบางทีเราไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราสมมติเราเราไหว้ในมุมอ่าในสิ่งที่ว่าอ่าในเทวดาหรือท่านที่เป็นคนดีไงครับแต่พอมีคำพากย์ที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็กลัว มีผลที่ไม่ดีตามมาแต่ก็มันก็เลยรู้สึกแบบมันจะกวนใจอยู่อย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
โอเคผมผมเข้าใจปัญหาของคุณจิรเดชแล้วครับอ่าอย่างนี้นะ
ครับ
สิ่งที่ผมเห็นใน เอ่อตัวตัวที่เป็นปัญหาจริงๆในจิตของคุณจิรเดชเนี่ย มันไม่ใช่ คำหยาบแล้วนะมัน ไม่ใช่คำลบหลู่แล้ว แต่มันเป็นความคาดหวัง ลองดูที่จิตของตัวเองนะสิ่งที่เป็นปัญหาของของคุณจิรเดชจริงๆที่ทำให้ไม่สบายใจคือความคาดหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะไม่กลับมาอีก นะวันหนึ่งมันจะหายไป นี้เรามองใหม่ตามแบบของนักเจริญสติดีกว่าว่า คำคำด่าคำหยาบหรือภาพไม่ดี ไอ้สิ่งที่มันเป็นอกุศลธรรมที่เข้ามาเนี่ย มันไม่หมดไปจากชีวิตเราหรอกมันไม่มาในรูปแบบนี้มันก็มาในรูปแบบอื่น แทนที่เราจะมองว่ามันเป็นศัตรูนะหรือว่ามันจะมาทำให้ ชีวิตของเรามีผลไม่ดีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเรามองอย่างนี้ดีกว่าว่า มันมาเป็นองค์ประกอบในการภาวนาให้กับเรา มันเป็นส่วนหนึ่งของการภาวนา มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเห็น ถึงจะรู้ว่าอะไรอะไรภายในขอบเขตกายใจนี้ไม่เที่ยงแล้วก็ไม่ใช่ตัวตน นะสรุปง่ายๆนะครับของคุณจิรเดชนะ ดูที่ความคาดหวังของตัวเองความคาดหวังของตัวเองนั่นแหละคือตัวปัญหาไม่ใช่คำลบหลู่ไม่ใช่ภาพไม่ดีไม่ใช่อะไรที่มันเป็นอกุศลธรรมแต่เป็นความคาดหวังนะที่เป็นตัวปัญหาถ้าเราเจาะจงนะตั้งโจทย์ได้อย่างถูกต้อง นะแล้วก็ตรงเป้านะครับเราก็จะบริหารมันได้ได้อย่างถูกต้องเช่นกันคือเมื่อความคาดหวังเกิดขึ้นในจิตแล้วเราสามารถมองเห็นได้ว่าเอ๊ะเนี่ยมันถามตัวเองอยู่เมื่อไหร่จะหายไปสักทีทำไมมันยังกลับมาอีกหรือว่าทำยังไงมันจะไม่กลับมาอีกเลยนะแล้วเสร็จแล้วมันก็ตามมาด้วยความกลัวหรือว่าตามมาด้วยความหวาดระแวงนะว่าเออเราก็ยังไม่ได้หลุดพ้นเดี๋ยวมันก็อาจจะมีวิบากของกรรมมาเล่นงานเราไอ้เนี่ยตัวนี้แหละนะความคาดหวังกับที่ตามหลังมาด้วยความกลัวเนี่ย มันทำให้เราปฏิบัติแบบไม่เป็นสุข ถ้าจะปฏิบัติแบบเป็นสุขนะต่อไปเนี่ยมองเห็นความคาดหวังที่มันเกิดขึ้นให้ทัน เท่านั้นจบเลยปัญหาของคุณจิรเดชจะจบเลยณ จุดที่เราสามารถเห็นความคาดหวังของตัวเองได้ นะแต่พอความคาดหวังมันถูกเห็นว่า เป็นตัวปัญหานะตัวปัญหานั้นก็จะปรากฏความไม่เที่ยงแสดงให้ดูเช่นกันแล้วพอหลังจากนั้นคำด่าคำลบหลู่หรือว่าภาพอะไรไม่ดีปรากฏขึ้นมานะ มันจะกลายเป็นเครื่องมือการปฏิบัติทั้งหมด นะโอเคเอ่อคุณจิรเดชผมตอบคำถาม ครบไหม
ใช่ใช่เลยครับท่านอาจารย์ครับคือเอ่อผมใช่ครับพออาจจะต้องบอกอย่างนี้ว่าเรื่องความคาดหวังอันเนี้ยผมมองข้ามเรื่องนี้ไปจริงๆว่าจริงๆแล้วอ่ะใจผมมัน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  expect ว่ามันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกกับกับแต่สิ่งที่ผมเห็นเห็นเลยเนี่ยคือผมผมเห็นความกลัวผลที่จะตามมาทำให้ทุกครั้งเนี่ยเวลาเกิดเนี่ยผมก็ต้องอ่ะใจจริงของข้าพเจ้าเนี่ยเราไม่ได้ลบหลู่นะแล้วเราก็ต้องตามด้วยการขอโทษขอขมา
ครับ โอเค ครับ เออ
แม้ว่าเราจะรู้รู้นะครับ
แล้วมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆอืม
ใช่ใช่จนผมรู้สึกว่าผมเอ๊ะงมงายหรือยังหรือวิตกจริตหรือยังซึ่งซึ่งตรงนี้ผมผมเห็นนะครับว่ามันผุดจากกลางอกขึ้นมาเลยและผมก็รู้ผมไม่ได้เจตนาลงไปแต่แต่เรากลัวผลที่ตามมาถึงเราหรือคนที่เรารักเราก็เลยต้องตามขอขมาเรื่อยๆเลยครับอาจารย์
อืม
ก็อย่างนี้ครับ
โอเคต่อไปสบายใจได้นะมันนอกจากมันจะไม่เป็นโทษแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขามาเพื่อให้เราเนี่ยได้ตระหนักว่าที่เรานึกนึกว่าเป็นของเราที่เรานึกนึกว่าเราคิดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นสภาวะธรรมนะสภาวะธรรมมีทั้งดีมีทั้งร้ายนะโอเคครับคุณ
ครับ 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 งั้นแต่เรื่องนี้ผม
จิรเดช
ผมมองเป็นเรื่องผมมองว่าเป็นสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นเองเป็นอนัตตามุมนั้นแล้วผมปล่อยผ่านได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณจิรเดชเข้าใจอะไรหมดแล้วติดอยู่เรื่องเดียวคือความคาดหวังไปมองที่ความคาดหวังนะ
ครับครับ
โอเคครับผมครับขอบคุณมากครับอนุโมทนาครับครับ
ขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ครับสาธุครับ
ครับ